จะได้ดู แม่เอ้ยแม่เอ้ยดูอย่ากินปิ้งแบะเลยก็ว่าเด้อแม่คุณ แม่เอ้ยพี่สาวดูสิมาเลยข้าวแบะเลยเด้อ แม่จัดการโดดนั่นหนูเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ แม่เอ้ย
หนาวหนาว
แม่เอ้ยดูอย่ากินปิ้งแบะเด้อ พี่สาวดูสิมาข้าแบะเด้อแม่เอ้ย ข้าแบะข้าไก่เด้อพี่สาวดูสิมาเด้อ แม่ก็ดู
สวัสดีค่ะ ฝนตกบ่แม่นแหละฝนตกว่าสันเช้านี้ ฝนตกตีทางนี้นี่ เกียมกินก่อยปลาเนาะเกียมกินก่อยปลาซิว สบายดีเด้อ น้องนิดสบายดีจากพี่นาวินเนาะ มาเด้อเบาเบาแก้วเด้อ เฮ็ดแซ่บๆเด้อก้อยปลาน่ะโอ้ยเสือสิมือเกือบเป็นนัวนี่บ่ให้บ่ให้ติละว่าพี่ปากกันหน่อยว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆสาวนิดที่แวะมาให้กันแล้วแกพ้นตกแย่ๆตีนี่กูอยู่น้องก็ยังอยู่น้องอยู่เนาะว่าขึ้นมา มื้อนี้ได้แม่ครัวพี่ปักกันหน่อยมาเป็นแม่ครัวให้เนาะมื้อนี้เนาะสบายดีจ้าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านดวงใจเด้อขอบคุณหลายๆอืม
เป็นอย่างที่ผมล้าง
เนาะคือเขามาโดน
บ่
นาน <laughs> ทางคอยแดดว่าซั่นฮ้อนตกเวทีไป <laughs> หอบหนึ่งแล้ว <laughs> อันนี้บอตอนเช้ากะแดดได้อ้ายแต่ตอนแรกมานี่บดมาจอดมาจอดนะพี่ปักกันหน่อยมากเลยว่าแดด เออว่าพ้นมานำเนาะเพิ่นมาแต่แข็งอยู่แข็งอะพ้นดีดี